ไม่มีศัตรูจริงด้วยวะ ติดน้ำมันไอ้ไหนอันไหน อันไหน มันซ้ำได้เลยวะ พี่ปล่อยโดนไปแล้วเข้าเลย อะไรอ่ะ ทำไมมันแข็งขาอ่อนแรงจังอ่ะ ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวอย่างนี้ไม่ไหว
ตัวมาตีมันอ่ะตีมันมีมา
ปิดประตู
ตรงต้นไม้ตรงต้นไม้
เข้าไปแล้ว ไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนู ดาวไหมอ่ะ
Double kill.
เจ็บหนักเจ็บหนักพี่เจ็บหนัก
มันแดงว่ะโอ้ยพี่มันสุดจะเรียบอะไรอ่ะเจาะแล้วอ่ะเจาะ เฮ้ยอะไร ไอ้หนูเอ็งประมาทศัตรูไม่ตั้งไอวอลเลยสักลูกอะไรนี่วะเอ็งไม่ตั้งไอวอล พอโดนสวนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาเลยไปสองคนเลยนะ
ของอยู่นี่
เอ็งประมาทศัตรู
ของอยู่นี่
แต่ให้อภัย
ของอยู่นี่
ไปกันต่อเร็ว ไปเรากลับไปชุบเพื่อนที่เดิมก่อนไป ขจี้ลูกหูจังเลย อุ้ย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 มันทะลุไอ้บอลมาได้ไงไอ้หนูไอ้หน่อยเร็ว เฮ้ยเม็ดเดียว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 สวยไอ้บอไอ้บอปักเอ้ยสวย นี่แหละ สุดยอด
ขอบคุณนะ
ไอ้วัดตาลุไอ้บอพี่มาวะ
เยี่ยมเลย
ประมาณศัตรูเดินต่อไปเดินไปฮะอะไร เกินไปเกินไปอะไรของเองเดี๋ยวอย่าไปต้องรีบพิมพ์ช้าๆไอ้หนู เดี๋ยวพี่ พี่ไปชุบเดี๋ยวพี่ มันชุบเพื่อนอยู่เร็ว อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวพี่ดึงก่อน
กิลคูดาว
สวย พี่ขอทอก้อนได้ไหม พี่ขัดมือมาก กระสุนไม่มีสักนัด แล้วกระสุนก่อน เดี๋ยวเบิกกระสุนจากคลังแสงก่อน
ของอยู่นี่
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้ามาแล้วไอ้หนูเตรียมตัวรับแรงกระแทก นี่ไงอุ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะพี่ทำไมอ่ะพี่กำลังจะยิงเลย
ขอบคุณนะ
ไป
Triple kill.
สวยอุ้ยตึงจังอ่ะที่นี่ บริสีดาว อะไรนะตอนแรกตาแข็งไอ้บอกให้แม่น อะไรไอ้หนู ตาโคงขาแข็งอะไร ไอ้ดาวชุบเพื่อน เร็วเพื่อนศัตรูเพื่อนร่วมทีมสำคัญที่สุด เจ็บหนักไอ้หนูประมาณ50ถึง60 70 80เอ็งเล่นได้ไอ้หนู ฮะ ประมาณศัตรู
Quadra kill.
เฮ้ยของหายเอ้า โอ้เกมดีคุณภาพดีของไปไหน โอ้โห พี่โอ้โห Free Fire ของหายเฉยพี่จะมาเก็บของมันอ่ะ กดตายเร็วกดตายเร็วเบอร์2เฮ้ยของหายเฉยว่ะ เฮ้ยวงแรงแล้ววงแรงแล้วเข้าวง พี่ไม่มีเรียนแล้วนะ พี่ไม่มีเรียนแล้วไอ้น้อง นี่ไงนี่ไง ของหายเฮ้ยใช่ไหมล่ะไอ้หนูเองจะรอดไหมเนี่ยไปวิ่งเร็วอุ้ยมีกองไฟสวยงาม อุ้ยทีละหนึ่ง เอ้าไอ้หนู
ไม่ต้องจุบไปเลยไปเลย
ไปไม่ได้ดีโดนยิง เอาอะไรมารอดเนี่ยไอ้ดูกดให้หน่อยเบอร์2กดให้พี่หน่อยเร็ว กระจี้ดีนะ พันใจอาก่อน กับพี่มีตัวข้างหน้า นี่ไงกระจี้ดีนัก อุ้ยอุ้ย
Rampage.
ดาวกันละนาว เป็นด้วยครับ ไอ้หลามใช่ไหมไอ้หลามโอเคไอ้หลาม เบอร์สี่เปิดมุมให้พี่เล่นด้วยสิ พยายามหามุมให้เพื่อนเล่นได้โดนแล้วโดนพี่ไปแล้วอุ้ยอุ้ย เอาเลยไอ้หนูมันสโลอยู่ มันลดอัตราการยิงลดอัตราการเคลื่อนที่ 20% พี่อ่านมานะถ้าพี่จำไม่ผิด เฮ้ยอะไรอะไร อยู่กันตั้งหลายคนทำไมพวกเองดาวกันง่ายจังอะ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอาจจะโดนปิดเราต้องปิดไอ้บอลไปก่อนเผื่อโดนระเบิดจุ่มเข้ามานี่ M79 นะลวก3นั่นเนี่ย พี่อยากไปชุบเพื่อนว่ะ เพื่อนร่วมทีมสำคัญจำเอาไว้ มากับพี่หน่อยเร็ว อุ้ยข้างหน้า เห็นไหมพี่เปิดจุดให้แล้ว เม็ดสองเม็ดมีร่วง อันไหนอุ้ยอุ้ย อะไรเนี่ย ทำไมพวกอีขาวแขนขาวอ่อนแรงจังอุ้ยไอ้หนูกดได้เร็วเร็ว กดตายเร็ว เอ็งไม่กดตายสักทีอ่ะ พี่ไม่น่ารอดตัววะ จะกระจี้กูดีนักไอ้วีน อุ้ยโอ้โหไม่ทันตั้งไอ้บอลไม่ทันวะโทษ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  มันจะกระจี้พี่จังเลยอ่ะ ไอ้หนูสวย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 เล่นกันดีเล่นกันได้โอ้โห เอาแล้ว มันชุบกันหมู่พันลำเฉยเลย
พี่ผมไม่มีกระสุนยาไม่มีไอวอลไม่มี
วิ่งออกวงเลยเจ้าพี่ข้างหน้าเองอ่ะพุ่มหญ้าน่ะเองไม่เห็นใช่ไหมนะ โดนตีดีอีกแล้วไปให้เพื่อนเล่นด้วยไอ้หนูพักก่อนพวกเอง โอ้ยดาวไม่4,000